เตะบอลกันครับ จะได้หายหวัดกันนะ อุ๊บ โอ้เตะแรงดี เตะ โอ้ โอ้เตะเบี้ยวเลย เตะมาแรงๆ โอ้ เยี่ยมมาก จะได้เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย จะได้ไปอยู่ทีม ลิเวอร์พูล ตุ้ม ลูกเตะ มหาปลัย เวคิน เตะมาลูกเตะ พลังเทอร์โบ เย้ ไปสำรวจกันดีกว่า มีปลาไหม
สำรวจกัน
เป้อย่าเตะใครนะ
โอเค
ไป เดินกับพ่อไปนู่น ไป เลย ต้องระวังเลยนะ เผื่อ มีงู ต้องดูด้วย ถ้ามีก็วิ่งหนีเลยนะไปเดินไปดูสิ มีปลาหรือเปล่า ไปดูสิ มีไหมครับ
มัน อยู่นู่น เจองูก็วิ่งหนี
ถ้าเจอวิ่งหนีเลยพ่อก็จะวิ่งเหมือนกัน ตุ้มเตะเลย เตะอะไรเวเตะอะไรครับ ไปเดินดูตรงนั้นสิ ไปดูเผื่อมีจระเข้หรือเปล่านะ ดูสิ ไป โอ้ย
เอ้ย
ดูสิ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ในป่าหรือเปล่า ไปเราไปดูมีมะนาวเปล่าไปเก็บมะนาวกันดีกว่าไป
รองเท้าอันนี้แข็งแรงดีนะเนี่ย
ใช่ ต้องใส่ผ้าใบเตะบอลเนาะเตะแรงไหม
แต่แรงบุ่ม
อะไรอะ
พ่อมาดูนี่เร็ว
อะไรครับ เฮ้ยมันเป็นอะไรอะ น่ากลัวไปดีกว่าไปวิ่งวิ่งวิ่งไปดูไปเก็บมะนาวกัน ไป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 วิ่ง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  ลองดูสิมีมะนาวเก็บได้ไหม มีไหมต้นอ่ะ เป็นสีเขียวๆอยู่หรือเปล่าพ่อเห็นละ นั่นไง เนี่ยลูกเนี้ย เห็นไหม เอาได้ไหม
อุ้ย
ดึงมา ดึงแรงๆโอ้ย แรงไหมแรงมีไหมโอเคพ่อเอาให้ โอเค นี่มันต้องเด็ดอย่างนี้โอเค เก็บไว้เอาไปให้ย่า อุ้ยนู่นเต็มเลย อุ้ย เอาไว้ให้ย่าทำกับข้าวเนาะเอาไม่ใช่ลูกใหญ่ๆสิลูกเล็กๆเอาไว้ให้มันโตก่อนแล้วค่อยเก็บ
นี่เหรอ
ใช่ครับบิดสิ บิดบิด หมุนหมุนสินั่น
นี่ ไหนอีก นี่เหรอ
ครับ พอก่อน เอามา ไหนพ่อมาใส่กระเป๋ามา อันนี้ โอเค
อีกลูกหนึ่ง นี่เหรอ
ลูกใหญ่ๆนะลูกเล็กไม่เอา โอ้ย โอเคครับพอละ ให้ย่าทำกับข้าวเนาะ
ให้ไม่กิน
เวเอาไปให้ย่า ใส่กระเป๋าได้ไหมครับ
ไม่มีกระเป๋าเลย มีกระเป๋าแค่นี้ต้อง เอ้ยถือไปไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวลูกใหญ่มากเลย ดึงมา
พ่อช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้ยมีแรงไหม
อุ้ยมันเจ็บไปหมดเลย
วางฝากไว้ที่พ่อ เอาฝากไว้เดี๋ยวเวดึงเอาอันใหญ่ๆดึงแรงๆเอามา ดึงแรงๆบิดเอาบิดเอานั่นไง โอเคไหนดูสิ ลองชิมไหม โอ้วันนี้ได้เยอะแยะเลยลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย โอเคครับไปกลับบ้าน ปุ้ม เตะบอลกัน อุ๊บ ห้ามเตะแรงนะ เอ้าเบี้ยวเลย เตะมาให้พ่อเร็ว
พ่อเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งเตะบอลเลย
โอ้ย อุ๊บ
พ่อ
ไปไหน ทำอะไร
พ่อเดินขึ้นมาตรงนี้
เพื่ออะไร
หลุม
โอ้หลุมงูหรือเปล่าเนี่ย น่ากลัวนะอย่าไปใกล้เผื่อมีงูนะ อุ้ยนี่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 วิ่งวิ่ง
เฮ้ย
วิ่งวิ่ง
ทางนี้
วิ่งเตะบอลดีกว่าโอ้ย เก็บมาเลยอ้าวบอลตกน้ำแล้ว อ้าว ยังไม่ตกไปเก็บมา
เมื่อก่อนเรามา ถ่ายรูป กว้างๆใช่ไหม
ใช่
ก็เลยเอาไปติดตรงนั้นเป็น
เดี๋ยว ไว้น้องวายุมาเราไปถ่ายด้วยกันเนาะ ถ่ายรูปด้วยกัน4คนพ่อแม่ลูกเนาะโอเคครับบ๊ายบาย เตะบอลเสร็จก็มาเล่นรถ บังคับกันนะครับ ไปไหนอะไปไหนอะ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ครับ